สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผม มิสเตอร์ RapBiT ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีน สุดยอดยีนตอนที่ สองพันห้าร้อยสิบแปด ล้อมฆ่าซีโนเจเนอิก ในที่สุดมันก็เริ่มแล้ว ไปวันเจียมองดูผู้คนที่กำลังต่อสู้อยู่ในอวกาศ ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น ในจังหวะที่ดราก้อนวันและคนอื่นปรากฏตัว ดาบแสงของขุนพลเกราะทองก็พุ่งไปทางพวกเขา ปั้ง ดาบแสงพุ่งผ่านพวกเขาและตัดร่างของพวกเขาจนขาดครึ่ง ทำให้ผู้คนที่มองดูอยู่รู้สึกหนาวขึ้นมา แต่ในวินาทีต่อมา พวกเขาก็รู้สึกตัวว่าเหล่านักสู้นั้นไม่ได้ถูกตัดขาดจากดาบ เพียงแค่ตัดเงาที่พวกเขาทิ้งเอาไว้เบื้องหลังเท่านั้น ร่างที่แท้จริงของพวกดราก้อนวันถูกเคลื่อนย้ายไปที่อื่นแล้ว ตอนนี้เขาและคนอื่นๆยืนอยู่ด้านหลังของขุนพลเกราะทอง จากนั้นดราก้อนวันและคนอื่นๆก็ใช้อาณาเขตของพวกเขา อาณาเขตเป็นสิบชั้นร่วมกันเพื่อปกป้องเขาจากขุนพลเกราะทองที่แข็งแกร่ง มันเหมือนกับว่าพวกเขาห่อหุ้มตัวเองด้วยชั้นคริสตัลนับสิบชั้น ดวงตาของขุนพลเกราะทองแวบขึ้นมา มันเคลื่อนที่เข้าไปขณะที่กวัดแกว่งดาบใหญ่ของมัน อาณาเขตเป็นสิบชั้นถูกทำลายราวกับแก้วบางๆ การป้องกันของพวกมันไม่สามารถหยุดการโจมตีของขุนพลเกราะทองได้ เนื่องจากดราก้อนวันและคนอื่นแยกย้ายกันออกไปในทันที การโจมตีของขุนพลเกราะทองจึงไม่สามารถทำร้ายใครได้ มันฟันไปใส่เหล่าราชันที่อยู่ตรงหน้า และในขณะเดียวกัน เหล่าราชันและครึ่งเทพที่อยู่ด้านหลัง ก็รวมพลังของตัวเอง พวกเขาทุกคนปล่อยลำแสงไปใส่ร่างของขุนพลเกราะทอง ขุนพลเกราะทองไม่คิดแม้แต่จะหลบ มันปล่อยให้ลำแสงพุ่งมาชนเกราะของมัน และมันไม่มีแม้แต่ร่องรอยถูกทิ้งเอาไว้ เหล่าราชันที่อยู่ข้างหน้าไม่มีโอกาสจะหลบการโจมตีของขุนพลเกราะทองได้ พวกเขาถูกดาบแสงเข้าอย่างจัง แต่ร่างกายของพวกเขาก็เป็นเงาอีกครั้ง พวกเขาถูก teleport โดยครึ่งเทพคนหนึ่ง ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ ตั้งแต่ต้นจนจบ มันใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวินาที มันมีครึ่งเทพอยู่คนหนึ่งที่เชี่ยวชาญในการ teleport และครึ่งเทพอีกคนหนึ่งเชี่ยวชาญในการสร้างร่างโคลนของพวกเขา และทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องเหล่าราชันจากการโจมตีของขุนพลเกราะทองได้สำเร็จ ดราก้อนวันและคนอื่นๆล้อมจู่โจมขุนพลเกราะทอง แต่การโจมตีของพวกเขาดูเหมือนจะไร้ผล พวกเขาไม่สามารถเจาะทะลวงการป้องกันของมันได้ ซึ่งทำให้การโจมตีของพวกเขาทั้งหมดเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ แต่ในขณะที่หันเซินมองดูการต่อสู้จากระยะไกล เขาเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์ประหลาดปรากฏอยู่บนหลังของขุนพลเกราะทอง การโจมตีของดราก้อนวันไม่สามารถเจาะทะลุเกราะของขุนพลเกราะทองได้ แต่ทุกครั้งที่เขาโจมตีถูกขุนพลเกราะทอง สัญลักษณ์นั้นก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆ หันเซินมองดูดีๆ และเขาก็รู้สึกตัวว่าสัญลักษณ์เหล่านั้นมันคืออะไร มันคล้ายคลึงกับวิชา Saving Money ของเขา สัญลักษณ์บนหลังของขุนพลเกราะทองนั้นดูดซับพลังที่ใช้ในการโจมตีมัน หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนพลังเหล่านั้นไปเป็นบางสิ่งที่มันสามารถใช้ได้ ยอดฝีมือทุกคนยังคงทำการโจมตีใส่ขุนพลเกราะทองต่อไป และพยายามและความพยายามของพวกเขาก็ทำให้สัญลักษณ์นั้นสว่างไสวมากขึ้นเรื่อยๆ แต่หานเซินไม่สามารถบอกได้ว่า มันส่งผลกระทบอะไรต่อขุนพลเกราะทองกันแน่ ขุนพลเกราะทองแกว่งดาบของมัน แต่ดราก้อนวันและคนอื่นๆนำมันอยู่ก้าวหนึ่งด้วยการ teleport และร่างโคลน มันยังไม่มีคนไหนถูกฆ่าตาย หลังจากการฟันหลายครั้ง ขุนพลเกราะทองก็ดูเหมือนจะเริ่มหมดความอดทน มันหยุดกวัดแกว่งดาบและหมุนด้านด้ามจับของอาวุธ พร้อมกับยกดาบขึ้นเหนือหัวของมัน ฟันเฟืองของดาบใหญ่สีทองหมุน แต่ฟันเลื่อยขอบนอกของดาบนั้นหยุดหมุนไป ทันใดนั้นดาบแสงที่ดูบ้าคลั่งก็ถูกปลดปล่อยออกมา ดาบแสงพุ่งออกมาราวกับตาข่ายเลเซอร์ และปกคลุมไปทั่วทั้งท้องฟ้า ทุกๆอย่างที่อยู่ข้างใต้นั้นถูกตัดขาดเป็นชิ้นๆ ดาวเคราะห์นับไม่ถ้วน ถูกทำลายกลายเป็นเศษหิน และแม้แต่เศษดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้เคียงก็ถูกลุกหลงไปด้วย ดราก้อนวันและคนอื่นๆพบว่าตัวเขาเองนั้นอยู่ภายใต้รัศมีของตาข่ายดาบแสง แต่ทีมของดราก้อนวันก็ไม่ได้ตื่นกลัว เขาเหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าขุนพลเกราะทองสามารถใช้ท่าแบบนี้ได้ หนึ่งในครึ่งเทพเผ่าดราก้อนเคลื่อนไหว ในเวลาเดียวกับที่ขุนพลเกราะทองทำท่านั้น เขาใช้อาณาเขตของตัวเองเพื่อครอบคลุมดราก้อนวันและคนอื่นๆ โซ่สสารที่น่ากลัวก่อเป็นตาข่ายดาบพุ่งมาทางทีมของดราก้อนวัน แต่ร่างกายของเขากลายเป็นเงาอีกครั้ง ตาข่ายดาบแสงนั้นทะลุผ่านร่างกายของพวกเขาไป ในจังหวะที่ตาข่ายแสง ตาข่ายดาบแสงผ่านพวกเขาไป ร่างกายของพวกเขาก็กลายเป็นรูปธรรมอีกครั้งหนึ่ง แต่ครึ่งเทพที่เพิ่งจะใช้อาณาเขตนี้ นั้นดูหน้าซีดไป มีเลือดไหลออกมาจากริมฝีปากของเขา เหมือนดูเหมือนกับว่าการใช้อาณาเขตนั้นเป็นความเจ็บปวดทรมานมาสู่ตัวเขา ดราก้อนวันและคนอื่นๆ พยายามที่จะซื้อเวลา ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มโจมตีขุนพลเกราะทองอีกครั้ง ตอนนี้แสงบนหลังของขุนพลเกราะทองสว่างไสวมากขึ้นเรื่อยๆ มันดูราวกับเป็นดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆ ผู้หญิงชุดเหลืองมองดูการต่อสู้และพยักหน้ากับตัวเอง ประหลาดใจจริงที่พวกเขาพบคนที่มีความสามารถในการ teleport เป็นกลุ่ม การสร้างร่างโคลนและเงากระจก ตราบใดที่พลังทั้งสามนี้ใช้งานร่วมกัน พวกเขาก็จะไม่ถูกฆ่าตายได้ง่ายๆ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี แต่พลังทั้งสามอย่างนี้ใช้พลังงานจำนวนมาก ดังนั้นพวกเขาต่อสู้กันแบบนี้ตลอดไปไม่ได้หรอก ในตอนนี้ขุนพลเกราะทองยังไม่ได้ดูโกรธจนเกินไป ข้าคิดว่าอย่างเต็มที่พวกเขาน่าจะต่อสู้ได้อีกไม่เกินสิบนาที ข้าไม่คิดว่าพวกเขาจะรอดชีวิตกันได้นาวนานกว่านี้นะ ผีเสื้อน้อยไม่เข้าใจ ดังนั้นเธอจึงเริ่มถาม ถึงแม้พวกเรา ถึงแม้พวกเขาจะเอาตัวรอดได้เป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ไม่ใช่หรือ ถ้าพวกเขาฆ่าขุนพลเกราะทองไม่ได้ ผู้หญิงชุดเหลืองชี้ไปที่หลังของขุนพลเกราะทอง ตอนนี้สัญลักษณ์นั้นดูเหมือนกับดวงอาทิตย์ดวงน้อยๆ นี่เป็นหนึ่งในวิชาของเผ่าดราก้อน มันเรียกว่ามนต์พิชิตมาร เมื่อมันรวมพลังได้ระดับหนึ่ง แม้แต่ยอดระดับฝีมือระดับเทพเจ้า ก็จะถูกผลกระทบจากมัน มันจะทำให้อีกฝ่ายถูกหยุดไปชั่วคราว ส่วนขุนพลเกราะทองจะถูกหยุดนานแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับพลังที่พวกเขารวบรวมได้ แต่ข้าไม่คิดว่าผลของมันจะยาวนานเกินกว่า หนึ่งหรือสองวินาที การทำทั้งหมดนี้เพียงเพื่อที่จะหยุดขุนพลเกราะทองเพียงแค่สองวินาที มันจะมีประโยชน์อะไร การโจมตีของพวกเขาเจาะทะลวงชุดเกราะของขุนพลเกราะทองไม่ได้ มันจะเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ที่พวกเขาจะซื้อเวลาให้กับตัวเองถึงสองวินาที ถึงพวกเขาจะซื้อเวลาได้สองชั่วโมง มันก็ยังเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์อยู่ดี ผีเสื้อน้อยไม่เข้าใจ ผู้หญิงชุดเหลืองหันมองไปที่ฮันเซนที่รออยู่ด้านนอก ดราก้อนวันคงจะฝากความหวังไว้ที่ดอลล่าร์ เมื่อขุนพลเกราะทองถูกหยุดแล้ว ดอลล่าร์จะทำการโจมตี ถ้าข้าดูไม่ผิดแล้วก็ สิ่งที่อยู่ที่เอวของเขาก็คือ สมบัติระดับเทพเจ้าของเผ่าดราก้อน มันมีชื่อว่ามีดเขี้ยวรอยสักมังกร ถ้ามันถูกใช้โดยยอดฝีมือระดับเทพเจ้าคนหนึ่ง มันก็จะเจาะทะลุทะลวงชุดเกราะนั้นได้สบายๆ หลังจากที่หยุดไปชั่วครู่ ผู้หญิงชุดเหลืองก็พูดต่อ แต่มันถูกใช้โดยราชันคนหนึ่ง มันก็ไม่น่าจะเจาะทะลุทะลวงเกราะนั้นได้ ข้าเดิมพันว่าดวงตาคงจะเป็นเป้าหมายของพวกเขา แต่ข้าก็ไม่แน่ใจว่าดอลล่าร์จะทำได้สำเร็จหรือเปล่า แต่ถึงเขาจะทำได้สำเร็จ การทำลายดวงตาของขุนพลเกราะทอง ก็จะไม่ทำอันตรายให้มันถึงขั้นตายได้ ดราก้อนวันคงจะมีไพ่ตายอื่นๆซ่อนอยู่อีก ขณะที่เธอพูดแบบนั้น ดราก้อนวันและคนอื่นๆก็ถึงขีดจำกัดของพวกเขา ครึ่งเทพสองคนที่ใช้ความสามารถ teleport และร่างโคลนกระจกนั้นดูซีดเซียว ตอนนี้พวกเขาใช้ความสามารถไปกับ รัศมีของอาณาเขตที่พวกเขาต้องได้ก็ใหญ่โตขึ้น พวกเขาเหนื่อยล้าเกินกว่าที่จะต่อสู้ไปได้ ครึ่งเทพที่ใช้เงานั้นดูแย่ยิ่งกว่าทั้งสองคนซะอีก หลังจากที่เขาสร้างเงากระจกขึ้นมา เขาก็ไม่มีพลังเพียงพอที่จะลบล้างโซ่สสารไปได้ทั้งหมด ผลกระทบจึงตกมาที่เขา และเขาก็ใช้เงาถึงสามครั้ง ทำให้เขามีเลือดไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ดของร่างกาย ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ